นี่ สวยมากเลยนี่ อันนี้มีสีนี้ด้วย
อันนั้นเป็นสีทองที่เรืองแสงได้ คุณเพื่อนเพ่เริ่มตะแก๊
นอกจากซองสุ่ม Ooshies มาพวกฮีโร่แล้วเนี่ยยังมีซองสุ่ม Cars ด้วยนี่มีตัวอย่างให้ด้วยน่ารักมากเลย นี่เป็นซองสุ่มราคา 99 บาทเท่ากันเลย น่ารักดีตามหามาตั้งนาน คือมันยังไม่ไปต่างจังหวัดตอนนี้มันยังอยู่นี่อยู่ มีทั้งแบบอันนี้เป็นซองสุ่มเนาะอันนี้เป็น4 four pack แล้วก็ 7 pack นี่มันมีแบบสีฟ้าด้วย แล้วก็มีแบบเรืองแสงที่มันเป็น glow in the dark อะแล้วก็สีทองก็มีเอาน้องขุนพลถือให้พ่อดูก่อนลูกตัวอย่าง เห็นไหมนี่เดี๋ยวจะเอาสีทองให้ดู นี่ สวยมากเลยนี่ อันนี้มีสีนี้ด้วย
อันนั้นเป็นสีทองที่เรืองแสงได้
ถ้าเป็น seven pack 7 pack เป็นแค่นี้ ลูกคนรู้จักไหม มีตัวไหน
สีอันน้ำเงินน่าจะเป็นด็อกนะ
ดอกฮัสสันอ๋อจริงด้วยจริงด้วยนี่ ตอนนี้เราเอาน้องขุนพล ให้น้องขุนพลเลือก 7 pack เนาะ นี่เดี๋ยวมาสูงสูงมี3แบบ ขุนพลเลือกมาแล้วขุนพลชอบ อันนี้ใช่ไหมอันแรกนี่ สวยดี เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมีชื่ออะไรบ้าง
สวัสดีค่ะวันนี้มันจะมารีวิว
Ooshies แม็กควีนโอ้ไม่ใช่ Ooshies Cars Movie 3 นะครับ Cars ภาค3นะ ก็เป็นแก๊งแม็กควีนนะครับ <laughs> เมื่อกี้เราแอบแกะไปแล้วพอดีว่า เราถ่ายไปแล้วแต่ว่าไม่ได้กดบันทึกนะคะ มันก็เลย มาเป็นชิ้นส่วนอ่ะทีนี้เราก็เหมือนมาแกะใหม่อีกทีหนึ่งนะ ของขุนพลมาเป็นแบบซื้อแบบ7 pack มานะคะ อันนี้เป็นภาค3แล้วเนาะ ก็จะมีตัวเหมือนกับตัว hidden อะตัวหนึ่งนะคะ เอาไว้ให้เราลุ้นเนาะ
เราได้แร่สองตัว
ใช่ มันมีบอกอยู่นะ ก็คือว่า นี่อันนี้เป็นคู่มือของเขานะคะ แลของน้องขุนพลคือจะเป็นตัว
ไลนี่แมคควีนกับ คูสลาเมลิส
ใช่ มาแม่เอาออกให้นะคะ สวยมากเลยนะ ชุบอันนี้ตัวที่1
โอ้มันใส่
มันก็มีรู
ตรงข้างล่างปากกา
ไหนดูซินี่ตรงนี้เป็นมีที่ใส่เหมือนกัน แล้วก็มีลายเส้นอยู่ด้านล่างลูก ไปนู่นละ ทำไมขับตีลังกาแบบนั้นล่ะ เดี๋ยวเราเอาตัวแลออกมาก่อน
อ้าว
แลนี่เห็นไหม อันนี้เป็นลายเส้นเดี๋ยวให้พ่อดูนิดนึงนะ
อันนั้นเป็น่สีทอง
นี อันนี้ออกเป็นเขาเรียกเขาว่าเป็น translucent นะครับ Moody Cruz Ramirez นะครับ
แม่ดูมันมีไฟมาด้วยนี่มีถ่านไฟนะ
เอาวางหน่อย ใช่ วางโชว์สว่างสว่างหน่อยครับ นี่สวย อันนี้เป็นเบอร์20นะลูก นี่2ตัว อ้าว
เราไม่รู้
ใช่ มี rare 2ตัวนอกนั้นเป็น common นะคะ ช่วยแกะ
รถล้อ อันนี้เป็นผู้เชียร์ Lightning McQueen
อันนี้เป็นอะไรนะลูก
เป็นตัวที่มาเชียร์ Lightning McQueen
มาถ่ายใกล้ๆอ่ะ เป็นเชียร์กองเชียร์ใช่ไหม
ใช่เป็นกองเชียร์
เป็นเพื่อนของ Lightning McQueen นะคะตัวนี้
ใช่ตัวนี้
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายลงข้างล่าง เขาชื่อว่า ชื่ออะไรลูก โรสคอเหรอ
ไม่รู้ รถคอ
เป็นเหมือน
โรสโก้
โรสโก้ <laughs> รถจิ๊บ นี่ โอ้โห
โรโม
ลามูน ลามูน
รามูน
ลามูน อ้าว นี่ลามูนเป็นคันสีฟ้า อันนี้เป็นหน้าเขานะ ที่จริงต้องเฉียงอย่างนี้นะ จะได้เห็นหน้าตากัน
ฟิลมอร์ ฟิลมอร์
เป็นรถตู้เนาะ
ฟิลมอร์
ฟิลมอร์ อันนี้น่ารักเลย เหมือนรถโฟล์กเลย มีคำว่า love ด้วย นี่เป็นสายรุ้ง สีหวานมาก <laughs> น่ารักดี อ้าว ต่อไปนะคะ เป็นรถ อันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่า
เรามาเตรียมลุ้น
เป็นตัวร้ายนะ ใน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่มันคือทหาร
เพื่อน
อ้าวขอโทษ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนเหมือนกันใช่ไหม พอดีว่ามันเหมือนภาคที่แล้วตัวที่มันเป็นตัวร้าย
ใช่
แต่ว่าอันนี้เป็นเพื่อนเหมือนกันนะคะ
ที่เป็นสตาร์เขา
มีดาวอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวขอไปดูก่อนเดือนหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวชื่ออีกทีนึง
เป็นทหาร อันนี้เป็นรถทหาร
ไว้ตรงไหนดีอ่ะ
ไว้ตรงไหนก็ได้ เรามาลุ้นอันนี้กัน ซองสุ่ม
ต่อไป
เรามาลุ้นซองสุ่ม Lightning McQueen กัน
มา เย้ขุนพลอยากได้อะไรเหรอ
เย้ อะไรก็ได้แต่ว่าอันนี้มันจะสุ่มในนี้นะ
หลับตา ของ 4 แพ็คเนาะ ซึ่งเราก็ต้องอยากได้ตัว limited นั่นแหละ
อย่าลืม
หลับตา ขุนพลคำแล้วบอกว่าน่าจะเหมือนหลุยส์ลามิเลส
พูด
คูส ขอโทษ ขอโทษ เป็นรถเก่งแน่นอน
เอา
ให้ขุนพลจับ
Sheriff
<laughs> ได้ sheriff มา
Sheriff ทำไมพ่อบอกผิด
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ล่ะ
Sheriff มันสุ่มทำไมได้อันนั้นนะ one pack นี่
เดี๋ยว นะ
Sheriff อยู่นี่
เฮ้ย ทำไมเขาทำแบบนี้
อ๋อ
ไหนๆขอดู อันนี้ sheriff มา sheriff มันอยู่ในซองสุ่มไม่ใช่เหรอ
เอา
ใช่
นี่ เอา โอ้ย งง งง งง
งงแป้งเลย
ที่จริงมันจะต้องได้
มันเป็นซองสุ่มหรือเปล่าก็เลยอันนี้
ไม่ใช่ ก็คือ
งงแป้งเลย
มันเราซื้อมาใน 7 แพ็คใช่ไหม
ทำไม คนบอกว่าอันนี้คือซองสุ่ม Lightning Max
ตัวที่ จะได้ใน Hidden ก็คือน่าจะอยู่ใน 7 Pack ไหม เพราะเราเสียตังค์ซื้อ 7 Pack
จ้ะ
ถูกปะ อันนี้ก็คือจะเจออยู่ในซองสุ่ม อันนี้เป็น sheriff ตัวไหนลูกไหนมาดูซิ
ก็ sheriff นั่นแหละ
เชอริฟก็อยู่ข้างๆ
ตัวนี้ตัวนี้
APB APB อยู่ข้างๆ APB
นี่ตัวนี้เลยอ่ะ
อยู่ข้างๆ
เนี่ย
APB
เดี๋ยวต้องเขียนจดหมายไปถามเขาหน่อยนะ บริษัทอะไร ขอดูหน่อยนะ
อะไรเนี่ยทำไม
figure Ooshies ของวังเด็กทอยแลนด์ก็บริษัทเดียวกันนะ
เขียน
เดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะ ไม่เป็นไรได้ sheriff มาก็ได้เป็นเพื่อนกับรถที่เราได้มานะครับ
เป็นแก๊งเพื่อนหมดเลย
เป็นแก๊งเพื่อนของแม็กควีน
หมดเลย
หมดเลย <laughs> อันนี้ให้ดู sheriff ชัดๆนะครับ มีอีกไหมอ่ะ
อะไรจับไปนี่แม็คครี
ตอนแรกแม่นึกว่าจะได้เป็นด็อกฮัสสันซะอีก
เอาแสดงว่าเราคำไม่โดนตรงไซเลน
ฮะ ใช่ใช่
จิ๊บ
คือเราไม่คิดว่ามันจะมี ตัวนี้มา อ่ะ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปภาพคู่กันก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวจะลาไปกับภาพของ 7 Pack นะคะ
ไลท์นิ่ง
ค่ะ Movie Tree
ดิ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  จรวดจะขึ้นไปแล้ว
ของวังเด็กทอย เอ้ยเขาเป็นผู้นำเข้านะ แต่ว่าคนผลิต โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับพี่ก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย